สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae ตอนส่งความสุขด้วยเสียงเพลง วันนี้แอดมินได้นำเพลงซองเซาะแมงงอดเงาของปู่เดือนชัยมามิกรวมกัน เพื่อความสุขและความบันเทิงให้กับเพื่อนๆและ FC ได้รับฟังกันนะครับ เป็นการมิกเสียงปู่เดือนชัยเข้ากับดนตรีอีสานและดนตรีสากล ระหว่างพิณ แคน กีตาร์และคีย์บอร์ด บรรยากาศจะสนุกสนานเพียงไร เราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับทุกคน
อ๋อ ฟองฟองกะฟองฟอฟองฟองสอ ซองซอกะซองสอ ซองซองซองหูซองเสียงเขา มาใหม่ก็ไปเยละเนาะ ผู้ผู้เฮียปากกระเจิดบ่ได้คือแหงปอง แปงแปงกะลองกะแซงกะแซงแมงซองเซาะซองซองกะซองเซาะซองสอดซองหูซองเห็นซองปันซองมา เตมิในนะนะมะยะนะโกนะโมเตมิอิติปิติตินะชาลิตินะโมเตมินะมะปะตะนะโมพุทธายะ ออกมาใหม่ไปใจละเนาะ ผู้ผู้ที่ข้าเชิญบ่ได้คือแห่แปง มองแปงอะไรนะแปงตังตังละแมงงอดแมงเงาเกาเล่าเต้าปะระบาดำกันเทียม ลำเอ้ย ลำเอ้ย ตะบันเอ้ย ปะระยนสนปอดยนปอดมันตา ปะแมงงูป่า งูป่า ยันบ่แมงงอดแมงเงาเกาเล่าเต้าสนะลาตังนะปะระยะตังตังมันตัวแม่กะปอไปให้ ไปให้ปะกะระยิให้ตัวไปผูกกล้วยมาตะกอดบอลปรมาต้น ไปโกดแม่กี่โมงคนตะมาว่าอะอะ ว่าเกินกับมาเรื่องความเก่า แม่งตะเกาตะแมงเงาขี่มา จับเชือกสายตะแมงมุมแมงสาบ จับสาบลาตะแมงสาบแมงมุมจับ ช่วงรถตะแมงมุมคือเก่า
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย